เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปเนี้ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟครับ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องแรกเลยนะครับที่ผมได้หยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันผมอยากให้ทุกคนฟังเรื่องนี้ดูนะครับเพราะว่าขณะตอนที่ผมฟังเนี่ยผมฟังแล้วผมก็รู้สึกขนลุกไปด้วยตลอดเวลา เรื่องนี้ถือว่าน่ากลัวมากจริงๆก่อนที่จะไปฟังคลิปกันยังไงรบกวนทุกท่านช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ผู้ถ่ายทอดเรื่องนี้ชื่อคุณอาร์ตครับขอเกริ่นให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ก่อนนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ย้อนหลังไปประมาณสิบปีครับในตอนนั้นเองคุณอาร์ตเนี่ยได้ทำอาชีพเกี่ยวกับเซลล์ครับ คือเซลล์เนี่ยคุณอาร์ตจะประจำอยู่ที่ขอนแก่นนะครับอำเภอบ้านไผ่แต่ว่าบ้านเดิมจริงๆของคุณอาร์ตเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพครับ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะมีประมาณสองวันช่วงสิ้นเดือนครับที่คุณอาร์ตเนี่ยจะกลับมาเยี่ยมบ้านที่กรุงเทพ ค้างวันสองวันแล้วก็ต้องนั่งรถกลับไปทำงานต่อที่บ้านไผ่ ส่วนการเดินทางจากกรุงเทพนั้นตัวคุณอาร์ตเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเมารถนะครับ ก็เลยจะใช้บริการรถไฟอ่ะเป็นสัดส่วนมาก เพราะว่าเมื่อใดเนี่ยที่นั่งรถทัวร์แล้วเนี่ยจะรู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้แล้วก็อยากจะอาเจียนตลอดเวลาตามประสาคนเมารถง่ายนะครับและส่วนรถไฟที่คุณอาร์ตใช้นั่งประจำเนี่ยจะเป็นรถไฟสายประจำเลยนะครับที่ใช้นั่งตลอดทุกเดือนคือรถไฟเที่ยวกรุงเทพหนองคายโดยรถไฟเที่ยวนี้จะออกจากหัวลำโพงประมาณสองทุ่มครึ่งครับเรื่องนี้เกิดในเดือนเดือนหนึ่งครับเดือนนี้คุณอาร์ตก็ใช้บริการรถไฟเพื่อนั่งกลับไปขอนแก่นเป็นตามปกติคุณอาร์ตเล่าให้ฟังว่ารถไฟเที่ยวนี้เวลาเดินรถทีหนึ่งจะมีผู้โดยสารน้อยถึงน้อยมากเลยครับ และยิ่งวันนี้รอบนี้เป็นวันธรรมดาด้วย ทำให้โบกี้ที่คุณอาร์ตนั่งเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่คุณอาร์ตจะเลือกนั่งเป็นโบกี้สุดท้ายของท้ายขบวนเลยนะครับ ค่อนข้างจะมีผู้โดยสารน้อยมาก ประมาณ ห้าถึงหก คนทั้งโบกี้เองครับโดยผู้โดยสารทุกคนที่นั่งอยู่ในโบกี้ตอนนี้นั่งห่างกันนะครับแต่ก็ยังอยู่ในระยะสายตาที่สามารถมองเห็นกันได้ คุณอาร์ตเล่าว่าวันนั้นเป็นวันที่คุณอาร์ตค่อนข้างจะเพลียมากเลยครับ คุณอาร์ตรู้สึกว่าง่วงนอนมากๆในขณะที่รถไฟเนี่ยเคลื่อนผ่านบริเวณบางเขนหรือหลักสี่เนี่ยแหละครับคุณอาร์ตจำได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับหลังจากนั้นก็หลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวครับ คุณอาร์ตมาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนที่รถไฟคันนี้เข้าเทียบท่าอยู่ที่อยุธยาครับ หลังจากที่ตื่นขึ้นมาก็มีความสลึมสลือนะครับ แต่ทันใดนั้นเองสายตาเนี่ยก็ไปโฟกัสกับร่างร่างหนึ่งครับซึ่งตอนนี้ร่างร่างนั้นนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของตัวเองพบว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับนั่งอยู่ รายละเอียดของผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ใส่ชุดสีดำทั้งตัวเลยนะครับ คือเสื้อเนี่ยจะใส่เป็นลายลูกไม้สีดำ แล้วก็ใส่กางเกงผ้ายืดขายาวสีดำ ตัวผมเนี่ยจะอยู่ประมาณประบ่า แล้วก็ตัว ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าม้านะครับ แต่ก็มีความกระเซาะกระเซิงนิดหน่อย หน้าม้านั้นไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ยังทำให้พอเห็นหน้าเห็นตาอยู่บ้าง ผู้หญิงคนนั้นดูมีอายุนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดูแก่มาก คืออายุเนี่ยคาดการอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กลางๆครับ ตอนนั้นคุณอาร์ตบอกว่าคุณอาร์ตค่อนข้างจะตกใจมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลังจากกวาดสายตาไปทั่วทั้งโบกี้แล้ว ผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยตั้งแต่หัวลำโพงเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก คนได้หายไปหมดแล้วครับ คาดการณ์ว่าเขาน่าจะลงรถไปกันหมดแล้ว แต่ที่น่าสงสัยหนักกว่านั้นก็คือว่าในเมื่อเบาะของทั้งโบกี้เนี่ยค่อนข้างจะว่างเกือบทั้งหมดเลย ยกเว้นเบาะคุณอาร์ต กลับกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้เลือกที่จะนั่งอยู่ตรงข้ามคุณอาร์ตครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมากๆ โดยในระหว่างที่คุณอาร์ตกำลังสำรวจรอบๆโบกี้อยู่นั้น อยู่ๆสายตาคุณอาร์ตก็กลับมาจับจ้องที่ผู้หญิงคนนี้ครับ และคุณอาร์ตก็ถึงกับสะดุ้งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนี้นั่งจ้องคุณอาร์ตอยู่ จ้องแบบไม่วางตาเลยครับ ตอนนั้นคุณอาร์ตเห็นคุณอาร์ตก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็แอบกลัวอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นจ้องหน้าคุณอาร์ตได้สักพักหนึ่ง อยู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มกอกตาครับ กอกไปทางซ้าย กอกไปทางขวา กอกขึ้น กอกลง แล้วก็ค่อยหมุนเป็นวงกลมครับ ตอนนั้นคุณอาร์ตเห็นคุณอาร์ตก็เริ่มตกใจครับ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆยิ้มขึ้น ยิ้มขึ้นเรื่อยๆ คุณอาร์ตนึกในใจตอนนั้นไม่ได้นึกถึงเรื่องผีหรือเรื่องอะไรเลยนะครับ คุณอาร์ตคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะสติไม่ดี และนี่หรือเปล่าคือเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนร่วมโบกี้ของคุณอาร์ตเนี่ยหายกันไปหมด เพราะว่าเขาลุกหนีผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า แต่ความคิดนั้นยังไม่ทันจะหายไปจากหัวครับ อยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มหัวเราะครับ แฮ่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 คุณอาร์ตทำตัวไม่ถูกครับคราวนี้ คุณอาร์ตตกใจก็เลยรีบลุกขึ้นทันที แล้วก็แกล้งทำทีว่าตัวเองจะไปเข้าห้องน้ำ หลังจากที่คุณอาร์ตเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ คุณอาร์ตก็นั่งสงบสติอารมณ์ครับ ว่าควรจะเอายังไงดี ควรจะกลับไปนั่งต่อไหม แต่ระยะเวลาที่คุณอาร์ตเข้าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่นานครับ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีเท่านั้นเอง คุณอาร์ตก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเดินกลับไปดูอีกทีว่าเขายังอยู่หรือเปล่า หลังจากที่คุณอาร์ตออกจากห้องน้ำมาแล้วก็เดินไปที่ที่นั่งของตัวเอง พบว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้นั่งอยู่ที่เดิมแล้วครับ ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว ตอนนั้นนึกในใจว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเดินไปโบกี้อื่นแล้วล่ะ น่าจะเดินไปแกล้งคนอื่นแล้ว ตอนนั้นคุณอาร์ตก็เลยนั่งลงในที่เดิมของตัวเองครับแต่ว่าตอนที่ผู้หญิงหายไปเนี่ยรถไฟไม่ได้จอดนะครับรถไฟยังวิ่งอยู่ตามปกติก็เลยเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้หญิงคนนี้จะลงตามสถานีด้วยความง่วงครับคุณอาร์ตก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะนอนต่ออีกสักงีบหนึ่งแล้วกันหลังจากนั้นคุณอาร์ตก็เริ่มนอนครับแต่หลับไปได้แค่แป๊บเดียวเองครับเก้าอี้มีอาการเหมือนคนน่ะทิ้งตัวลงมานั่งข้างๆคุณอาร์ตค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วพบว่าเป็นผู้หญิงคนเดิมครับจากตอนแรกนั่งฝั่งตรงข้ามตอนนี้มานั่งข้างๆแล้วครับตอนนั้นคุณอาร์ตยอมรับนะครับว่าค่อนข้างจะตกใจมากแต่ไม่ได้กลัวนะครับในหัวตอนนั้นไม่ได้มีเรื่องผีเลยผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามาจ้องคุณอาร์ตเหมือนเดิมค่อยๆกรอกตาไปมากรอกซ้ายทีขวาทีแล้วก็กรอกเป็นวงกลมค่อยๆยิ้มขึ้นแล้วก็หัวเราะแบบเดิมเลยครับแฮ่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 เมื่อเจอสองครั้งที่ติดกันคราวนี้คุณอาร์ตรับไม่ไหวครับก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นทันทีแล้วก็เดินไปโบกี้อื่นหลังจากที่นั่งลงบนโบกี้อื่นได้สักแป๊บหนึ่งก็เริ่มรู้สึกตัวครับว่าตัวเองอ่ะลืมเอากระเป๋ามาด้วยตอนนั้นสองจิตสองใจคิดว่าควรจะเอายังไงดีควรจะเดินกลับไปเอากระเป๋าดีไหมแล้วถ้าเกิดผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ล่ะความคิดมันตีอยู่ในหัวครับแต่ใจหนึ่งก็ยังเป็นห่วงกระเป๋าอยู่นั่งคิดอยู่แป๊บหนึ่งครับแต่เหมือนโชคจะเข้าข้างคุณอาร์ตครับเพราะคุณอาร์ตสังเกตเห็นตอนนี้มีเจ้าหน้าที่รถไฟคนหนึ่งกำลังเดินออกมาจากโบกี้หนึ่งปลายทางของเขาน่าจะเป็นโบกี้สุดท้ายแน่นอนเมื่อเจ้าหน้าที่คนนั้นเดินผ่านคุณอาร์ตไปคุณอาร์ตก็เลยตัดสินใจครับลุกขึ้นแล้วก็เดินตามเจ้าหน้าที่คนนั้นไปโดยตอนแรกกะว่าจะไปเอากระเป๋านะครับเพราะว่าตอนที่คุณอาร์ตนั่งอยู่โบกี้รองสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เดินเข้ามาทางคุณอาร์ตเลยถ้าเกิดผู้หญิงคนนั้นจะเดินไปไหนก็ต้องผ่านโบกี้ที่คุณอาร์ตนั่งอยู่ตอนนั้นรถไฟยังไม่ได้จอดที่สถานีไหนนะครับจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้หญิงคนนี้จะเดินไปไหนได้หลังจากที่คุณอาร์ตเดินตามเจ้าหน้าที่รถไฟคนนั้นไปเดินไปถึงเบาะตัวเองครับปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่ตรงนั้นครับแล้วก็ไม่อยู่จุดไหนในโบกี้โบกี้นั้นเลยคุณอาร์ตได้แต่ยืนจ้องที่นั่งอันว่างเปล่านั้นครับหันซ้ายหันขวาตอนนี้ทั้งโบกี้ไม่มีใครเลยคุณอาร์ตหยิบกระเป๋าแล้วก็ลงมาวางที่ข้างหน้าตัวเองตอนนั้นคิดนะครับว่าควรจะเอายังไงดีเพราะว่าเรื่องนี้มันดูแปลกๆพิกลจะนั่งต่อหรือว่าจะย้ายไปโบกี้อื่นดีถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็คงลุกใช่ไหมครับแล้วก็ไปนั่งโบกี้อื่นแต่ด้วยความคาใจของคุณอาร์ตในตอนนั้นทำให้อยากรู้ครับว่าเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่คุณอาร์ตตัดสินใจนั่งลงในที่นั่งของตัวเองครับแต่คราวนี้ไม่ได้เอากระเป๋าขึ้นไปเก็บข้างบนนะครับคือเอากระเป๋าเนี่ยวางไว้ข้างๆตัวเลยหลังจากนั้นคุณอาร์ตก็นั่งอยู่ตรงนั้นครับนั่งด้วยความหวาดระแวงอยู่สักพักหนึ่งมองซ้ายมองขวาก็ยังไม่มีผู้หญิงคนนั้นเดินมา ตอนนี้พอนั่งไปเรื่อยๆอาการง่วงมันก็เริ่มมาครับ คุณอาร์ตตัดสินใจที่จะเอาหัวพิงกับหน้าต่างแล้วก็หลับแต่ตอนที่ใกล้จะหลับครับสายตาคุณอาร์ตก็ไปเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งครับ สิ่งนั้นอยู่นอกหน้าต่าง สิ่งที่เห็นนั้นก็คือนิ้วมือคนครับ นิ้วมือคนค่อยๆเกาะขอบหน้าต่าง แต่ขอบหน้าต่างไม่ใช่เกาะด้านในนะครับคือเกาะเข้ามาจากด้านนอกนิ้วมือนั้นเกาะขอบหน้าต่างอย่างแน่นครับแล้วก็ค่อยโผล่ขึ้นมาคือเหมือนคนค่อยๆปีนขึ้นมาจากตัวข้างรถไฟนะครับค่อยๆโผล่ขึ้นมาเห็นผมเห็นหน้าม้าแล้วก็เห็นลูกตาครับ ลูกตาเขายังกรอกซ้ายกรอกขวาอยู่เหมือนเดิมเลยครับทันใดนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะตามมา แฮ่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 คุณอาร์ตลุกพรวดขึ้นทันทีครับไม่ต้องรอให้เห็นใบหน้าเต็มๆตอนนี้ตกใจมากคุณอาร์ตรีบคว้ากระเป๋าแล้วก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งรีบวิ่งไปที่โบกี้ถัดไปทันที เมื่อวิ่งมาถึงโบกี้ถัดมาตอนนี้คุณอาร์ตก็รีบนั่งลงบนเบาะเบาะหนึ่งครับรอบตัวก็ยังพอเห็นผู้โดยสารอยู่บ้างตอนนั้นพยายามสงบสติอารมณ์นะครับเพราะว่าตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากแต่หลังจากนั้นคุณอาร์ตก็ไม่ได้คุยกับใครนะครับเพราะว่าผู้โดยสารเนี่ยก็เป็นผู้โดยสารทั่วไปไม่รู้จะคุยกับใครเพราะในตอนนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นใครคุณอาร์ตบอกว่านั่นเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เห็นจะจะตัวเป็นๆเลยครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นจะจะขนาดนี้มาก่อนโดยหลังจากนั้นมาคุณอาร์ตก็ไม่เคยนั่งรถไฟอีกเลยนะครับเพราะเจอเหตุการณ์นี้แหละครับทำให้คุณอาร์ตเนี่ยเลิกนั่งรถไฟมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวนี้ฟังแล้วก็สนุกตื่นเต้นดีใช่ไหมครับ หลังจากที่ฟังจบแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องแนวไหนอยากฟังเรื่องประมาณไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างบอกกันได้เลยครับเอาไว้ผมจะหาเรื่องเล่าสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ